ครับ สวัสดีครับ FC เฮา พี่น้องเฮานะครับ FC ทั้งหลายผู้หลายคนนะครับ มื้อนี้นะครับ เฮาสิทำการเดินทางนะครับ ออกเดินทาง สิไปหยังนั่นนะครับ รอติดตามกันนะครับ ว่าสิไปไสมื้อนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานไปหมานกันแล้วนะครับ อยู่ที่ท่องสะงำนะครับ มื้อนี้เฮาสิพาออกเดินทางอีกนะครับ ไปเบิ่งว่าสิพาไปหยังกันครับ เอานี่นะครับ มาเบิ่งนะครับ มาหาเจ้านายนะครับ มื้อนี้อยู่ที่บ้านกลางสระเกศนะครับ เอามาเบิ่งนี่ค่ายใหม่นะครับ เบิ่งค่ายสุวรรณหงส์นะครับ ซูมเข้าไปนิดนึง
ค่ายบั้งไฟสุวรรณหงส์
ครับ ปีสิมานี่ได้เจอกันแน่นอนนะครับ นี่ก็เอามาหาเจ้านายเพิ่นนะครับ เพิ่นให้มา อันนี้นะครับ มาเล่นนำ บ่แม่นอันนี้หรอกครับ ขอสากเพิ่น
ผู้สนับสนุน
แนว
สปอนเซอร์ ผู้สนับสนุน
นะครับ เจ้านายเพิ่นให้สากไปชุดหนึ่งนะครับ เพิ่นได้ยินว่าลำโตงอนะครับ งอเป็นตัวเอส อัดแล้วงอนะครับ เพิ่นก็เลยจัดให้เลยนี่ แล้วเลยนะครับ บาดนี้
บ่งอ
แข็งโป๊กเลยนะครับ ในคุณอิหยังนั่น
ของแท้เลยนี่ นี่
ไม้ลานนะครับ ไม้ลาน
ลาน หายาก เอาไว้สำหรับเป็นไม้ลาน
นี่นะครับ เจ้านายผู้ใจดีนะครับ ว่าแต่ถามขึ้นได้ยินว่าบั้งไฟโง่เพิ่นก็เอาโลดนะครับ นี่ คุยกันหมู่บ้านครับ มามื้อนี้เพิ่นนะ มาเอาเลยเพิ่นนะ
ไปสู่
ครับ นี่นะครับ เจอกันปีหน้าเลยนะครับ คันว่าสิพาไปลุยกันฝั่งเขมรปีนี้ก็เจ้านายว่าเลย โอ้ย ค่อยว่ากันเพิ่นว่านะครับ ปีนี้เพิ่นพักก่อนนะครับ ค่ายกัดในโตนะครับ สะอาด คันแม่นอยู่หั่นเนี่ยมันบ่มีหม่องย่างนะครับ ของผม <laughs> เอานะครับ พาขึ้นไปเบิ่ง
บดมีหยังเอาอยู่บ่บด
พาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ครับ ตาเฮ็ดนี่ก็เบิดบ่น้อยนะครับนี่ เบิ่งไม้เนี่ย มีแต่ต้นใหญ่ๆ ก็น่าไม้หยังนี่เฮ็ด
ต้นไม้แดงครับผม
นี่นะครับ เป็นไม้แดงนะครับ เสาไม้แดงเทิงเบิดเลยนะครับ
ไม้แดงทั้งเบิดครับ บ่ต้องย้านปลวกกัด เพราะว่าปลวกมันย้านไม้แดง
เป็นไม้ที่ปลวกกินบ่ได้นะครับ นี่นะครับ บล็อกสะอาดสะอ้านนะครับ ต่างจาก <laughs> อยู่ทางพุ้นนะครับ ทางพุ้นนั่นนกหลายนะครับ แต่อยู่นี่คือบ่ค่อยได้ยินเสียงนกจิบนกจอกเจ้านาย
อ๋อ ยิงกินเบิดแล้วครับ
ฮะ <laughs> เจ้านายยิงได้อยู่บ่
บ่ มายิงมันบ่ทันได้มา
อ๋อ
มาหลายโพด มันมา
นะครับ เครื่องก็ใส่ของพรการช่างนะครับ 18 วินะครับ จอกอยู่ดากนะครับ แต่จอกเทิงก็ 20 นิดๆนะครับ
แม่นครับ
เต็มใบ
เนี่ย มันมาบดของง่าย มันสากมันบ่อันนั้น
นี่
ต่อกันอยู่
แต่อันนี้นี่มาตรฐานนะครับ นี่มาตรฐานแฮงนะครับ สุดยอดเลย
ตัวนี้ก็สามารถสากเปลี่ยนหัวได้ตัวนี้
นี่นะครับ
ตัวนี้เป็นหัวจอกไปเฮ็ดเป็น กึ่งให้เป็นนูนๆ
ตัวนี้คือเจ้านายสิใส่ตอนอัด
อันนี้อัดหัว
นี่นะครับ
อัดหัวอัดคอ
มึงนะครับ อุปกรณ์
เวลานี่ปุ๊บใส่ตัวนี้เฮาก็ประกบนี่ เฮาก็เปลี่ยน
ขันน็อตเข้าบ่ครับ
แม่นครับ หมุนน็อตเข้า
เบิ่งนะครับ
อันนี้ก็อัดลำตัวไปแล้วก็ต่อ
มีแต่งามๆ นี่มาเบิ่ง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวบล็อกงามๆ อันนี้ก็จะกึงปาดหน้าให้เรียบเลยตัวนี้
ครับ
เพราะว่าอันนี้ต้องจัดความหนาไว้ให้สเปค
เวลา
ใส่มันจะง่ายครับ
คือสิแบบเกียร์บ่พิวเลยนะครับ เพราะว่าเจ้านายเพิ่นสิห้องทุกอันนะครับ ครับ เอาแบบติดหนาเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมสงสัย อันนี้เอาไปใส่บ่ครับเจ้านายนะ
นะ
เอาไป
ในบท
อ๋อ เอาไปห้อง
แข็งแล้วเอาไปห้อง ของแท้ ห้อยคอได้ด้วยในบทแน่นอนเลย
เป็นเหล็กแข็งนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหัวบล็อกงามๆ เฮ็ดให้เป็นโปรแกรมได้สวยเลยเด้
ครับ ไป
เปิด
นี่นะครับ เห็นมาทางนี้แล้วลอยมาสูบยาเด้อ นี่เห็นป้ายบ่ No smoking นะครับ แปลว่าสูบยาบ่ได้ บ้า อ่านได้อยู่หน่อยๆ สะอาดนะครับ นี่เบิ่งบล็อก นี่นะครับ บล็อกถามว่า อันนี้ไปซื้ออยู่ไสนะครับ อ้าว เจ้านายเพิ่นบอกว่าบล็อกสิไปซื้อไสนี่ โรงกลึงระดับ <laughs> โรงกลึง แต่เครื่องกลึงกับโตหนึ่งก็เป็นโตละเป็นหลายล้านนะครับ ของเจ้านายเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเองเลยแล้วสิไปซื้อให้หยังเบิ่งหัวนี่ ถามว่าสิบวมบ่ครับ อย่าไปคิดนะครับ เบิ่ง
บ่คือไผในประเทศไทย
บ่มีครับ ถามหาบ่มีนะครับนี่
มีเจ้าเดียวเท่านั้น
เพิ่นเจ้านายเพิ่นมีสองบล็อก มาครับ มานำมา
ห้องเก็บของก็ได้
ที่ห้องเก็บของครับ
No smoking อยู่แล้วลูกพี่
อันนี้ก็พวกห้องบั้ง อันนี้แหละครับ ผู้ใดอยากเห็นเหล็กต้นฉบับก็มาเบิ่งอยู่พี้ว่าซั่น
สต็อกรูมหรือหยังก็
นี่เขางามปานใด
โอ้นะครับ นี่เหล็กนะครับ
นี่
ผู้ลางคนถามว่าไผ่สีทองไปได้เหล็กมาแต่ไสคืองามแท้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผู้สนับสนุนใหญ่นะครับ นี่ เจ้านายเพิ่นเฮ็ดให้เบิดนะครับ ถามว่าค่ายอื่นสิไปหา หายากอยู่เด้อครับ <laughs> แต่เฮ็ดนี่ก็
อันนี้หัวบล็อกปีหน้า
นี่นะครับ
นี่ก็สิออกเป็นลายแกะ <laughs> นี่นะครับ
เป็นสแตนเลส
ม้วนละ 20,000 ครับ
นี่นะครับ
สแตนเลสฟอยล์หนาแค่ 0.2 ครับ
แล้วก็กันไฟได้จักองศาครับ
ได้ 1,000 องศาเซลเซียสครับ
เซลเซียส
ครับ บั้งไฟตกใกล้ฐานนี่บ่ต้องย้านครับ เอากลับมาใส่ได้เลยครับ ไปแกะขึ้นมา
เอาไปจับเอาเลยนะครับ
เอาไปจับเอาเลย บ่ต้องย้าน
คัน
เย็นก่อนแล้วลูกพี่
บ่ เย็นไวอยู่นะครับ เจ้านายนี่
บ่ฮ้อนครับ
นั่น
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นฟอยล์สำหรับชุบแข็ง มันใส่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม มันบ่มีผู้ใดซื้อมันดอก มันแพง
แม่นครับ
ปกติเฮาก็ใส่สังกะสีแนวนี้แม่นบ่
แม่นๆ
ใส่สังกะสีครับ
ต้องใส่ดอกแพง
ปกติเฮาใส่สังกะสีแนวนี้
นี่ครับ นี่ปกติใส่นะครับ
นี่สิใส่แนวนี้ครับ แต่อันนี้ถ้าบั้งไฟ
แต่ผมได้ไปใส่เบิ่งแล้วนะครับ ดีนะครับ
ตัวนี้ครับ ตอนนั้นราคา 16,000 ตอนนี้เป็นขึ้นมา 22,000 อันนี้เครื่องสีก็เป็นสแตนเลสเฮ็ดมาจากโรงงานครับ บ่ต้องย้านเป็นสนิม
มี นี่ก็เอ๊ะ เป็นสี จะได้คันม้วนตะแกรงสิเขามีขายแบบเหรียญนำอยู่บ่
ได้เคยเห็นบ่ ตะแกรงเลสมีขายอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่เอามาขาย แต่เฮาก็สามารถถอดนี่ออกเลย อ๋อ เวลาปุ๊บเฮาก็
อันนี้ ถอดออก อันนี้ตัวนี้เจ้านายเฮ็ดเอง
ครับ แม่นครับ
ตัวนี้เจ้านายตีถ่านบ่นี่ หรือตีขี้เกียจ
ตัวนี้สีขี้เกียจ สีถ่านได้ครับ แต่ว่าที่เอามาตรฐานนี้ต้องเป็นของตัวนี้ นี่ของตัวนี้ อันนี้ก็ใส่ตามเบอร์
นี่นะครับ อุปกรณ์นี่ก็ผลิตมาจากโรงงานเจ้านายเพิ่นเองนะครับ นี่ แต่ละอย่างนี่บ่ต้องถามนะครับ นี่ มาตรฐาน
มันราคา
ตัวนี้ ฮะ อันไหนก็จะได้
บล็อกนั่นก็เฮ็ดเอง บล็อกตัวนั้นก็ดีไซน์เอง
นี่นะครับ
เขียนแบบเองเลยบล็อกตัวนั้น
เขียนเอง เฮ็ดเองทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนี่ต้องผ่านจากแบบนะครับ ต้อง
ครับ
ขึ้นร่างรูปแบบมาก่อน เขียนเป็นแบบ
ใส่เสาไม้แดงนี่บ่ธรรมดาครับ
สุดยอดนะครับ เอาแต่เสานี่ โอ้
ได้ว่าละเสา แต่ว่าผมมาคนเองเนี่ยสิบอกว่าเสาอยู่ไส
มันเอาไปได้อยู่ครับเจ้านาย
ได้ มีปัญหา มีใบเคลื่อนย้าย
อ๋อ ครับ
นั่นอยู่หลังค่ายน่ะ นอนอยู่อ้อมๆ เนี่ย แม่นเบิดได้เสานี่ อยู่นั่นแม่นเบิด
ครับ
มีแต่ต้นใหญ่
เอามาเบิ่งครับ มาเบิ่งอีกอันหนึ่งครับ นี่ นี่นะครับ เหลี่ยมสแตนเลส
ครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาตัวเหล็กนั่นวางนี่ได้เลยครับ
อ๋อ เหล็กล่างเขานะครับ
เหล็กล่างวางได้เลย
นี่นะครับ บ่ดิ้นนะครับ
เหล็กล่างมันปุ๊บ ตัวนี้เอาลำตัวเขาเลยก็ได้
ครับ
อันนี้เอาฟองน้ำมาฮอง นี่ตัวนี้คือดีไซน์ซ้ำลำตัว
ครับ ออกแบบไว้แบบเป๊ะเลยนะครับ
ย่ามเอาล่างออกปุ๊บมันก็นอนลงนี่ นิ่งเลย
บ่ต้องไปเฮ็ดออกมาจังซี่นะครับ ตัวนั้นมันแข้งหน้าแข้งหลังแข้งยากนะครับ นี่ก็อีกบล็อกหนึ่งของเจ้านายเพิ่นเอาไว้ คือสิบ่ใส่นะครับบล็อกนี้ เพราะว่าบล็อกนั้นเพิ่นออกแบบมาเหลือแล้วนะครับ
บล็อกนี้บล็อกคู่
ครับ
บล็อกคู่
เป็นบล็อก บล็อกคู่
นี่คติประจำค่าย
นี่นะครับ
ท่านอยู่นำกันนี่ สามอย่างอันตราย อย่าคิดฆ่าลูกน้อง อย่าฟ้องนาย อย่าขายเพื่อน
นี่นะครับ
อยู่นำกันนี่ เฮ็ดบั้งไฟหน้าเดียว บ่มีเหลี่ยม <laughs> สู้อย่างเดียวนี่
เฮ็ดแบบสบายใจนะครับ บั้งไฟ สบายใจ เพราะว่าสัมผัสอยู่กับเจ้านายมานี่ โอ้ หลายปีเติบนะครับ ก็ตั้งใจนะครับ ได้ของไปแต่ละอย่างก็มีแต่เจ้านายเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ มีแต่อันงามๆ
เอาตัวนี้ไปนำ
เอา
ไปเจาะอีก ไปต่อเอง เพราะว่านายมีอยู่ เอาไปโหลด
อ๋อ ครับผม
ไปต่อหัวนี่
ขอบคุณมาก
ไปเสียมเอา
ทีนี้เฮาไปตีออกเอา
ได้ครับ แล้วแต่เป็นเหล็ก
นั่นโบสถ์เห็นว่า
แต่มานี่
บ่ได้จ่มดอก มื้อวาน มื้อวานพาไปจอบของลูกพี่ คือบ่ไปเฮ็ดเหล็กออกขึ้นให้แน่นะ
นั่นว่า
นี่มาเลย เห็นว่าจ่มปุ๊บเจ้านายเราได้ยิน เออ โบสถ์ เจ้านายได้ยินแท้โบสถ์
เกี่ยวเนาะ ได้ ถือว่าโอเคครับ
ขอบคุณครับ
นี่ผู้ใดลักเอาเหรอ มันเสียเดี๋ยวมามากเด้ ขนาดนั้นนะครับ
เอาไปเขาก็สิแนมเห็นเขาหูเขาบ่เอาไปบ่มุมดอกม่วนเอาไป
ถ้าเห็นเหลื่อมๆ นี่ นั่นล่ะ คือค่ายที่เจ้านายอุปถัมภ์
นี่นะครับ มีแต่แนวดีๆ
เดี๋ยวเอาเสียวมาอีกอยู่ มันเป็นไม้หายาก ต้องไปสีนเอางามัน แต่ไม่ได้สีนเอางาแบบนำต้นมาเลยนะครับ พอดีดูของตามาแล้ว
ครับ มันก็เน้นเอางาใหญ่แน่จักหน่อย อยากได้ลาย นี่นะครับ
โอ้
บรรยากาศ
รถไปเขมรบ่ได้ล้างจักเทื่อ
รถลุย รถลุยเจ้านาย
รถลุยตัวนี้
ครับ บรรยากาศในค่ายก็โอ่โถงโล่งสบายนะครับ หม่องตากขี้เกียจก็กว้างนะครับ
อันนี้ก็เป็นบั้งที่ได้ 430
นี่นะครับ
ครับ
430
ตกข้างฐาน
เอามาเลยนะครับ
เอามาเลยครับ
นี่ เอามาเบิ่งนะครับ เป็น
ให้เบิ่งตัว
นี่ นี่ครับ อลูมิเลต กันไฟได้ตั้ง 1,000 นะครับนี่ เย็นไปนะครับ 430 นี่นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ปีหน้าก็จะตั้งสั้นอ้อมไว้นี่แหละ
ปีหน้านะ เอฟซีมานะ ช่วงแล้งๆนะ แถวๆเนี่ยมันเป็นคลองธรรมชาติ
ลงกินปลาเลย
โอ้ย พาหื้อเหยาะครับ
นั่นครับ
ปลาหลายแฮงครับ โอ้ย มักแบบใด เอาก้อยมดแดงที่ว่าเดียว โอ้ย
ปีนั้นก็มาหื้ออยู่ชุดหนึ่งอยู่นะครับ
ปลาหลาย ปลาหลาย
มาตัดไม้เสียวหื้อเหยาะไปนำ
แม่น
กินข้าวเว็นข้าวเที่ยงนะครับ แซ่บ
ตัดไม้เสียวหื้อเหยาะบ่ได้กินมีพอ
ค่ายใดมีบ่มาติดเขียนไว้แดนเจอร์กับอหย่างนี้บ่มีนะครับ <laughs> นี่ขี่ไปละ ทางใดก็บ่คันได้มีดอกแนวนี้ป้าย
ได้ครับ
ป้ายแต่ละหม่องนี่นะครับ มันจะนายเพิ่นเฮ็ดดีแฮงนะครับ
แนะนำถ้าเฮ็ดค่าย เฮามีการจดทะเบียนให้ถูกต้อง
ครับ
ในการเฮ็ดพวกวัตถุไวไฟนี่ควรจะมีอย่างน้อยๆก็คือบ่อนนี้อันตราย บ่อนนี้ไวไฟ
ครับ ต้องมีป้าย
บ่อนนี้มีในส่วนที่เป็นถังดับเพลิงไว้แน่
ครับ
ถังดับเพลิงก็ควรจะมี เพราะว่าเวลาในส่วนเจ้าหน้าที่เพิ่นมาขออนุญาตตรวจเช็คในการออกใบ ป.5
ครับ
ครับ เฮาต้องมี
นั่นครับ ผมมันบ่มีแต่ป้าย แต่กะขออนุญาต แต่เพียงแต่ต้องหาตาเฮ็ดป้ายนะครับ เฮ็ดป้ายไปติดนำ
เวลาเจ้าหน้าที่มานี่
เพิ่นตรวจนะครับ
เพิ่นตรวจบ่พอ เพิ่นต้องถ่ายรูปไปอ้างอิงแนบเอกสาร
ครับ
ว่าคุณมีป้ายนี้ไหม ป้ายอันตราย ป้ายห้ามเข้า แต่ว่าป้ายสาวถือต่อบ่ห้ามครับ
<laughs>
ป้ายสาวถือต่อตัวนี้ยังรับสมัครอยู่ครับ
เอาครับ รับสมัครเด้อครับนั่น
บ่เอา ค่ายกระเทยเด้อ
สุวรรณหงส์นะครับ เอาเจ้านายแล้วว่าเรารับสมัคร
บ่เอาครับ เพราะว่า
สาวถือต่อนะครับ
กระเทยมามันสิคือเจ้านายน่ะนะ
18 บวกบ่เกิน 25 นะครับ <laughs> เอานะครับ
ปีหน้าละปี
บรรยากาศ
ปี 6 คือบ่ได้อยู่
บาดสักพักหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านบัดนี้
ครับผม
ปีหน้าใครสนใจติดต่อ
เอาละครับ นี่นะครับ ค่ายของเจ้านายสายชล โพธิ์ศรีนะครับ เจ้านายผู้ใจดีนะครับ โปรโมเตอร์
หงส์ครับผม
ซอยดูแลไผ่สีทองมาโดยตลอดเลยนะครับ ขอบคุณเจ้านายได้หลายนะครับ
เบิ่งแยงกันไปเฮา
ครับผม
เจือกัน
มีแต่แนวให้นะครับ แต่ผมบ่ได้มีแนวให้แล้ว
มีแนวให้ ให้แต่ใจ
ครับ ให้แต่ใจนี่แหละครับ
เงินคำกำแก้วก็อยู่ในใจกันนี่แหละเฮา
ครับผม
มีหลายก็แบ่งกันใช้
ครับ
คันบ่มีก็อยู่ในใจอะดิ
นะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปชมบ้านเพิ่นนำนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ